มาค่ะวันนี้มีสองกล่องที่เราจะต้องแกะกันนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาแกะสินค้าให้ดูนะเป็นสินค้าตัวอย่างฟรีของทางพี่เมย์พี่ล๊อตรีวิวนะคะ หนึ่งกล่องสองกล่องเดี๋ยวมาแกะกันที่กล่องแรกกันก่อนค่ะกล่องแรกนะว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่เมย์จะรีวิวให้ต่างหากค่ะอันนี้จะทำคลิปแกะก่อนว่ามันคืออะไรเหมือนคลิปไว้แกะสินค้าด้วย เช็คสินค้าด้วยค่ะ อันนี้ค่ะกล่องแรก ชิ้นแรกของเราเป็น เหมือนเครื่องกรองชงน้ำพวกกรองชาก็ได้กาแฟก็ได้ค่ะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คสินค้ากันก่อนนะคะว่าสินค้ามีความเสียหายไหมมีคู่มือให้จะเป็นภาษาจีน อ่ะมีแค่นี้นะคะ
จะเป็นไซส์เล็กกี่ มิลลิลิตร นะถ้าจำไม่ผิดสามร้อยหรือเปล่ามันหกร้อย แปดร้อยอันนี้น่าจะสามร้อยมิลลิลิตร การใช้งานก็ง่ายมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูต่างหากนะคะสำหรับตัวนี้ โอเค อันนี้คือ กล่องชา มาดูสินค้าต่อไปกันเลย ดูว่าตัวนี้คืออะไรนะคะ วันนี้จะมีสินค้ามาเพิ่มอีกเป็นสินค้าตัวอย่างฟรีที่พี่เมย์พี่ล๊อตช่องพี่เมย์พี่ล๊อตรีวิวขอไว้นะคะ ที่ร้านค้าใจดีส่งมาให้ทยอยทยอยส่งมาให้อันนี้เดี๋ยวเราแกะก่อนสองกล่องวันนี้น่าจะมาอีก เราจะทยอยทยอยแกะให้นี่เลยอันนี้เป็นกาแฟค่ะ โรงคั่วกาแฟแม่กกจากเชียงรายอันนี้มาจากเชียงรายนะคะ เป็นกาแฟคั่วอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดอยปางขอนจังหวัดเชียงรายคั่วเข้มพิเศษอันนี้พี่เมย์สั่งแบบคั่วเข้มพิเศษมา อ่าขนาดห้าร้อยกรัมค่ะสำหรับ
แบบยาวๆเลยกินได้แบบว่า ถุงเนี้ยห้าร้อยกรัมนี้กินได้นานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆพี่เมย์ก็จะเอามาใช้ กับตัวนี้เอา